สวัสดีครับ วันนี้ไปแก่งกระจานครับ มีไอ้พวกส้นตีนนี่มารับ ตะเด โอ้ ไอ้เหี้ยตื่นแต่เช้า เมายังไม่ตื่นเลยจ้า
ไอ้พวกต้นตีนนี่มารับ
แล้วเจอกัน สวัสดีครับ ตอนนี้ถึงทางรีสอร์ทที่เรียบร้อยแล้ว รีสอร์ทชื่อสวนมาลีรีสอร์ท เดี๋ยวพาไปดู มี
อ๋อ
ฮะ
ป้าให้หลังนู้นราคาเต็นท์นะ
อ๋อ
ราคาโน้นราคาเต็นท์ เริ่มจากการเต็นท์ตรงนี้
ได้ได้หมดอะ
ก็มึงเอาเต็นท์มาไง
ได้หมด
มันมีที่นอนมีฟูกมีอะไร
ผมไม่ว่าไง
อ๋อครับ ได้หมดครับ
เห็นไหมก็ถ้าป้าให้ราคาเต็นท์ผมก็
จ้ะเพราะว่ามัน
มันมีมันมีมาหลายคู่ไงมันได้ก็ให้มันอยู่นู่นคู่แล้วก็เป็นคู่นึงก็เดี๋ยวว่ากันถ้าป้าให้ราคาเต็นท์นะนะ
ครับ
มามากี่คันคะ
มาสองคันเดี๋ยว เอ้ย มาสามคันครับ
สามมอไซค์หนึ่ง
แล้วก็เดี๋ยวมีมอไซค์อีกคันครับ
พอที่น้องมัน
นี่ตรงนี้ที่เล่นน้ำ ดูที่เล่นน้ำ นี่ตรงนี้เล่นน้ำ เป็นคลองเล็กๆ น่ารักดีนะ นี่มันเป็นคลองเล็กๆอ่ะ น่ารักดี แล้วก็เป็นคลองอยู่ข้างในอีกหน่อยหนึ่งนะครับ เหมาะดีเหมาะดี <laughs> อันนี้เพื่อนมาแล้ว ดีมาแล้ว สวนมาลีรีสอร์ท มีคนมาพักอยู่เหมือนกันนะ
นี่กูเอารถเครื่องมาไง
อะไร
เอารถเครื่องมาเครื่องมา
อืม โอ๊ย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  โอ๊ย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  โอ๊ย โอ๊ย น้ำเหลียงจังวะ โอ้ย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  โอ้โห เฮ้ยมันมีคนขึ้นมาได้แล้ว โอ้ยเหี้ย เอ้ย เอ้ย หัวหัว
ขึ้นมาดิ มาดิ อ่าขึ้นมา เร็ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย ทำไมกูไปไม่ได้วะโอ้โห โอ้ เหี้ยทรมาน
มาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้โอ้ย โอ้ย
ไอ้เหี้ยมันมันโดนมันโดนทีบอ่ะ ไอ้ทีมหลังวะ
มันไม่ชิวอะดิเหี้ย มันทุลักทุเล เอ้ยสบายจริงเว้ย เอ้ย เดี๋ยวดิอาร์มเร็ว
กางเกงจะหลุด
เร็วเร็ว เร็วเร็ว ขึ้นได้ป่ะ โอ้ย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  โอ้ยไอ้เหี้ยอาร์มฟิวอะ ตรงนี้โคตรเหนื่อยอะ ไปแย่งไปมัน โอ้ย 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 ไปนู้นเลยป่ะ โอ้ย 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 ติดขา โอ้ย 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 โอ้ยไอ้เหี้ยอาร์มยังปิวเลย โอ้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 ยนี่นี่
ลงไปช่วยเพื่อนดิเออ
โอ้โอ้โอ้ยหายหายเหี้ย
ลงไปช่วยเพื่อนเฮ้ย
โอ้ย โอ้ยเหี้ยดินติด
กูเรื่องหินก่อนนะ เอาไว้แกยืนทำไม
โอ้ โอ้ย โอ้ยท่อแทงตูดท่อแทงตูดโอ้
แรงจริง
โอ้โอ้โอ้ ไอ้ดิม ไอ้ดิมระวัง
มือมา
อุ้ยเดี๋ยวปล่อยไม่ได้อันนี้เจ็บ
มือมา
ปล่อยไม่ลอยไปดิ ปล่อยไม่ลอยนะไม่ใช่ไอ้นี่มันข้อเหรอ
รุ่น โอ้ไม่ฟังเลย
สองวันเนี่ย
เขาเสือกฝาได้เยี่ยนี่ด้วยนะ มีไม่วัน รูดมาเลยมือ
เออลองเดินไปมั้ย
สบายนะ
ไอ้เหี้ยแต่ห้ามออกไปตรงนู้นนะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้ตรงมันเป็นแม่น้ำ
เอาเหรอ
เหี้ยตะกายตึกอะ
มึงไปเนี่ยมึงกลับกันได้หรือเปล่า
กูเกี่ยวอะไรโอ้ยหลวงพ่อกูไอ้นี่อยู่นี่ว่า ปอดแตกขึ้นไป มันมาเรื่อยใช่ปะ แต่ชูชีพไม่ใส่กันด้วยอ่ะ เนี่ยเราขึ้นได้จริงนะ
อะไรก็ได้ห้ามขึ้นสะพานเนี่ย <laughs> ห้ามเลยสะพานเนี่ย กูกลับดีกว่าไอ้เหี้ย
เนี่ยเราขึ้นนี่นะเอาผมกล้ากลับไปเนี่ยเราขึ้นนี่ก็ได้
โอ้โห โอ้โห นี่ นี่ ว่าต้องด้านข้าง โอ้โหฉลาดหลักแหลมด้านข้างเดินสบาย กว่าเยอะ โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ ต่อไปเป็นการเล่นสไลเดอร์ ก็เดน เมื่อกี้น้ำมันไม่ไหลตอนนี้น้ำไหลอะ ลองเล่นดูสักหน่อยนะ ไป ขึ้นไปก่อนเลย เดี๋ยวดูวิวรอบสไลเดอร์นะ ผมตีอันนั้นบ้านสีเขียวนี่บ้านที่พัก นี่ตรงที่ทำกับข้าวนะครับสไลเดอร์ลงไปตรงนั้นสไลเดอร์ค่อนข้างเร็วเลยทีเดียว มันเร็วอยู่นะทำเล่นไป หนึ่งสองสาม โอ้ โคตรลุ้นระทึกอะ ได้แล้ว
หัวที่จับ
Give it to me like.
รายงานตลอดเลยอ่ะ
กูได้ตอนนี้